ก็วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะฮะมาทำการหล่อเสาตอม่อนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็เป็นบากนะฮะเป็นบ่าคอคู่เขาเรียกเป็นบ่าคอคู่หล่อเสาตอม่อนะก็เหลือแต่ทำการปาดแต่งนะครับแต่ง หน้าเสาแล้วก็ปาดเก็บเรียบเนียนมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong นะครับผม ก็วันนี้ครับผมผมจะพาทุกท่านนะฮะมาทำการหล่อเสาตอม่อนะพี่น้องนะ เสาตอม่อหรือเสา บ้านสองชั้น ชั้นครึ่ง ถ้าภาษาอีสานก็ชั้น ชั้นกระเทินพี่น้องนะ ชั้นกระเทินบ้านยกสูงใต้ถุนสูงนะ ซึ่งลูกค้าสั่งนะครับเป็นหน้า หน้าเจ็ดนะครับหน้าเจ็ดคูณเจ็ด ตอนนี้ก็เป็นบากนะฮะเป็นบ่าคอคู่เขาเรียกเป็นบ่าคอคู่นะ ลูกค้าให้บากเข้าไป สี่เซนนะครับข้างละสี่เซน ความยาวของบ่าก็คือสิบห้าเซนนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่า ไม้ของเขาเขาทำการ ตัดไว้แล้วครับ ตัดแต่งไว้แล้วสิบห้าเซนนะเป็นขางครับเป็นขางสิบห้าเซนนี่คือบ่าขางครับขางคู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ หล่อตัวนี้นะครับให้ดูนะครับเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมจะทำการเอาเสาออกแล้วก็แกะแบบตอนนี้ก็หล่อไปแล้วครับ หล่อไปแล้วบ่าก็เดี๋ยวจะแกะแบบออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการหล่อนะครับ หล่อเสาตอม่อนะก็เหลือแต่ทำการปาดแต่งนะครับแต่ง หน้าเสาแล้วก็ปาดเก็บเรียบเนียนมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะ ก็ครบแล้วครับสามต้นหกต้นนะพี่น้องก็ฝั่งนี้สามฝั่งนู้นอีกสาม ครบหกต้นครับแล้วก็จะทำการ เอาไปส่งนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ